สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เรื่องตาทุกคนนะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ สิบสองโวลต์ สี่แอมป์ แอมป์ฮาวนี่ถึงร้อยแอมป์เลยเนี่ยโอ้โหร้อยแอมป์เลย โอ้โห ขนาดนั้นเลยเนี่ย เอาเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันว่าเสียอะไรบ้างลูกค้าบอกว่าเสียบปลั๊กไฟแตกตุ้ม ต่อจากนั้นก็ แตกตุ้ม เนี่ยและต่อจากนั้นก็ใช้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเสียหายอะไรบ้างอย่างไรนะครับลูกค้าเคยซ่อมแล้วครั้งหนึ่งเท่าไหร่ร้อยแปดสิบโอ้ขาดตัว เอามาดูกันว่าภายในเป็นไงบ้างครับ แกะเครื่องมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อน แตกตุ้มแตกตรงไหนแตกตรงนี้นะครับเห็นอ่าเขาแตกอยู่นะเพื่อนนะ ดูดิ นะครับ อาแตกนะครับโอ้แต่ว่าฝ้าก็แตกด้วยพี่น้องแค่นี้เมื่อวานนี้ร้อนจัดวันนี้มัน <laughs> มีพายุอะไรมาก็มันมีแต่พายุฟ้าเพื่อนเห็นในลักษณะของตัวต้านทานแตกในลักษณะแบบนี้นะเพื่อน มันก็จะ มีผล จากตัวมอสเฟตนี่แหละครับ นี่นะ นี่เนาะนี่เนาะ ที่เสียหายนะครับแล้วมันก็จะส่งผลมาให้ตัวต้านทานตัวนี้แตกให้เราเห็นนะเพื่อน ฟิวก็จะ เสียหายด้วยนะครับลักษณะนี้ บางครั้งบางทีก็มาจนถึงเนี่ยครับ ไอ ซี ตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับไดโอดนะครับ ซึ่งมีการซ่อมแซมในคราวก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นเนี่ยครับเนี่ยเอาไดโอดมาทำเป็นไดโอด bridge แบบนี้ครับ อืมนั่นแหละครับ ก็คือมันจะเป็นผลพวงของการเสียนะเพื่อน มอสเฟตเสีย อาจะแตกแบบนั้น แล้วก็ไดโอดมันก็จะเสียด้วยแล้วก็จะส่งผลไปจนถึงฟิวส์ขาดด้วยครับ เนี่ยครับคือการเสียมันจะเป็นอย่างนี้ละนะครับ มันไม่ใช่ว่าเพียงแต่ อา แตกแล้วมันก็จบนะมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ อ่าอย่างนี้ผมก็คงจะต้องดำเนินการนะครับดูมอสเฟตดูพวกนี้แหละครับถอดออกนะตัวไหนเสียครับ เพื่อนๆครับผมได้ดำเนินการถอดอะไรที่เสียนะครับอย่างชัดเจนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมอสเฟตนะครับ มอสเฟตตัวนี้ ห้า เอ็น หกศูนย์ นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ ช็อตแล้วนะครับ แล้วก็ช็อตทะลุมา gate ด้วยนะครับ มีโอกาสที่ ไอ ซี ตัวนี้จะพังด้วยนะครับแต่ยังไม่ฟันธงว่าเขาพังนะครับต้องซ่อมพวกนี้ก่อนนะครับทีนี้ ไดโอดนะครับไดโอดก็ช็อตแล้วนะครับ ไดโอดที่เป็นไดโอด bridge เนี่ยครับนะก็ช็อตแล้วนะครับ แล้วฟิวส์ก็ขาดด้วยครับ ตัวต้านทาน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ตรงนี้นะครับต้านทานเป็น ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับ ที่ลูกค้าได้ยินเสียงแตกก็แตกจากตัวนี้แหละครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ก็มีสีนี้นะครับนะ เขียวน้ำตาล เงินทองนะครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ อยู่ตรง อาร์ สิบแปด นะครับเพื่อนๆ ก็ดำเนินการไปผมก็ถอดอุปกรณ์พวกนี้ออก แล้วทีนี้นะครับ ผมจะต้องใส่อุปกรณ์ตัวไหนบ้างเพื่อวัด พี ดับเบิลยู เอ็ม ใส่อุปกรณ์นอกจากตัวนี้นะครับ ยังไม่ต้องใส่ แล้วเรามาวัดดูสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม กัน อย่าเพิ่งใส่ MOSFET ใส่ไดโอด ใส่ฟิวส์อะไรให้มันเรียบร้อย อาร์ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ตัวนี้ก็ต้องใส่นะครับ นะครับ ก็ต้องใส่นะ นะครับ และทีนี้ค่อยมาวัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ถ้าสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ออก ค่อยมาเปลี่ยน นี่ครับ ค่อยมาเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ นี่นะ อ่า หรือเพื่อนนะครับ ถ้ามี ไอ ซี แล้วก็เกียดอะไรไปวัดไปหามันนะครับ เห็นไหมครับเบอร์ ยู ซี สามแปดสี่สาม นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจที่จะไปดำเนินการนะนะครับ ไม่อยากให้มันมีหลายขั้นตอนเพื่อนก็ไปซื้อมารอเลยก็ได้นะ ถ้าไปร้านอะไรเราซื้อมารอนะ ในกรณีอยากซ่อมนะนะครับ ก็มี ไอ ซี มี MOSFET มี อาร์ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นี่มีฟิวส์มีไดโอดนะครับเพื่อนก็ซื้อมารอเลย อุปกรณ์ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะเพื่อน อย่าลืมดูสุขภาพของ C ตัวนี้ด้วยนะเพื่อนนะ โอเคครับ จัดไปครับเพื่อน ทีนี้ฝนก็ตกด้วย แข่งกับเสียงฝนไป ไดโอดตัวเดิมเขามา bridge แบบนี้เอาใหม่ดีกว่าเนาะ เอาไดโอด bridge จริงๆใส่ซะหน่อย นี่เนาะ เอางี้เนาะ ไม่เห็นมีรูเลยเพื่อนบางคนบอก ไม่มีรูก็เจาะสิครับ เจาะมันเลยเพื่อนเอ้ย ใส่ไดโอด bridge เข้าไปขี้เกียจ bridge แบบนี้ไง bridge แบบนี้มันก็ได้แหละ แต่มันโอ้ยขี้เกียจทำเพื่อนใส่ฟิวส์ไดโอด แล้วก็ R จำกัดกระแสนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการการวัดไฟ สามร้อย โวลต์นะครับ ลบ บวกที่ C ตัวนี้นะครับ จะมีไฟประมาณราวๆ สามร้อย โวลต์นะครับเพื่อน ก็ดำเนินการวัดไฟ สามร้อย โวลต์ และทีนี้หากมีไฟ สามร้อย โวลต์แล้ว เราก็จะไปที่การวัดสัญญาณพันวิทย์มอสเลยนะครับ ที่ขาเกตและขาซอสของวงจรนี่ครับ โดยที่ยังไม่ใส่ MOSFET นะครับ ทีนี้ก็ดำเนินไปนะเพื่อน ฝนก็ตกด้วยนะครับ พอดีมีเขตงานก่อสร้างด้วยนะครับ พอดีเขาก่อสร้างก็อาจจะได้ยินเสียงเขาใช้สว่านอะไรต่างๆนะ ตืดๆตัดๆนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ผมทำงานมันก็มีเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้าง มีทุกวันนะครับ เสียงนกก็โหสุดยอด วันนี้ไม่มีเสียงนก วันนี้ฝนตก นกไม่มี แต่กลายเป็นเสียงสว่านแทน จะวัดไฟสามร้อยโวลต์ตั้งมิเตอร์ที่พันโวลต์นะครับ เป็นมิเตอร์แบบเข็มจะได้สังเกตง่าย สามร้อยโวลต์จะอยู่ อยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหนครับ ตั้งมิเตอร์พันโวลต์ สามร้อยโวลต์อยู่แถวนี้นะครับ นะครับนะ ทีนี้ก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ไฟนะครับ ไฟสามร้อยโวลต์ วัดไฟนะครับ ไฟสามร้อยโวลต์มีแล้วนะครับ สามร้อยโวลต์มีแล้วนะครับ ทีนี้ปรับเปลี่ยนย่านการวัดมิเตอร์มาที่ เอ ซี สิบโวลต์ เพื่อวัดสัญญาณพันวิทมอส สีดำจับขาซอส สีแดงมาที่ขา gate ของ ไอ ซี เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แสดงว่า ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม พังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า เปลี่ยน ไอ ซี ยู ซี สามแปดสี่สาม นะครับ นะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนออกนะครับ แล้วมาวัดสัญญาณพันวิทมอสอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ส่วนมากจะไม่ค่อยเหลือนะเพื่อนในกรณีที่ว่าถ้าถ้าเกิดการช็อต drain นะครับ แล้วมา gate อย่างนี้นะครับ ไฟสามร้อยโวลต์นี่มันจะทะลุมานะฮะ แล้วมันก็เข้ามาที่ ไอ ซี เนี่ย ก็ทำให้ ไอ ซี พังไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ส่วนมากจะพังด้วยเลยนะ ในกรณีที่วัด MOSFET แล้วเพื่อนๆเห็น drain กับ gate ทะลุมาหากันนะนะครับ ปกติค่าความต้านทานก็จะสูงมากนะครับ แต่เพื่อนวัดแล้วมิเตอร์วัดตั้งคูณหนึ่งคูณสิบอย่างนี้ ถ้าวัดแล้วเห็นค่าความต้านทานขึ้นระหว่าง drain นะครับ กับ gate ไอ ซี ส่วนมากจะพังด้วยนะเพื่อนนะ นี้ใส่ ไอ ซี เข้าไปนะนะครับ ใส่ ไอ ซี เข้าไปจะวัดสัญญาณพันวินมอสล้างให้สะอาดด้วยนะครับทำความสะอาดล้างให้ดีนะครับ มิเตอร์ตั้ง สิบโวลต์ เอ ซี แบบนี้นะเพื่อน เราจะวัดสัญญาณพันวิทมอสกัน จัดแจงดีๆด้วย เออ แล้วก็อีกอย่างนะ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ถอดออกมาแล้วนี่ ยู ซี สามแปดสี่สาม เนี่ยนะฮะ หรือ ไอ ซี ประเภทแบบนี้ท่านเพื่อนจะทิ้ง ก่อนจะทิ้งแนะนำให้พับขาก่อนนะครับ บุยเล็บดำไหมเนี่ย พับขาก่อนนะครับ อย่างผมนี่มีลูกด้วยนะครับ บางทีไม่ใส่รองเท้ามาเดินเล่นอย่างเงี้ยว่าจะเหยียบขา ไอ ซี พวกนี้มันจะเจ็บนะครับ แล้วก็อีกอย่างจะได้รู้ว่า ไอ ซี ตัวนี้มันตุยแล้วนะครับ แล้วพับขาแบบนี้แล้วครับ เพื่อนๆระมัดระวังนะครับ การวัด พี ดับเบิลยู เอ็ม เพื่อนๆระวังขากลางตรงนี้ด้วยนะครับ ขาตรงกลางตัวนี้คือขาเดนนะครับ มันจะมีไฟสามร้อยโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือกาวของในส่วนของกาวร้อนนะครับ จะเป็นขั้วลบ จุดนี้จุดขาซอสกับขาเดนนี่จะมีไฟสามร้อยโวลต์นะครับ เพื่อนนะนะครับ ระมัดระวังนะครับ เวลาวัดนะครับ อย่าพลาดนะครับ ถ้าพลาดก็เกิดความเสียหายได้ แล้วก็จะเกิดแตกแปะเอาเสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กแล้วนะครับ เราอาจจะจิ้มมิเตอร์ไว้ตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนนะลายวงจรเดียวกันจิ้มไว้ตรงนี้นะก็ได้นะครับแล้วสีแดงนะครับก็ไปจิ้มตรงขา gate ของ MOSFET นะฮะแต่ยังไม่มี MOSFET นะครับ ดูพันมิดมอส นี่คือพันวิดมอสนะครับ นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆใส่ MOSFET เข้าไปได้เลยนะครับ ถอดออกนะครับ ถอดปลั๊กออกแล้ว แต่ในช่วงเวลานี้มันจะมีไฟค้างที่ C นะครับก็เอาหลอดไฟมาเอาออก หลอดไฟอย่างนี้นะต้องมีไว้นะครับเพื่อน นะครับ ทีนี้ MOSFET นะครับ MOSFET เป็นเบอร์นี้นะครับ ห้า เอ็น หกศูนย์ นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนเบอร์ใหม่จาก ห้า เอ็น หกศูนย์ ซึ่งเป็น ห้า แอมป์ ห้า แอมป์ หกร้อยโวลต์อะไรตัวนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น สิบสอง เอ็น หกศูนย์ นะครับเปลี่ยนข้ามรุ่นไปเยอะเลย ก็หวังไว้ว่ามันจะทนนะครับจะเปลี่ยนเป็น สิบสอง เอ็น หกศูนย์ นะครับ สิบสอง เอ็น หกศูนย์ เนี่ยครับ MOSFET เบอร์ สิบสอง เอ็น หกศูนย์ เนี่ย ใส่เข้าไป ทีนี้นะครับเพื่อนผมจะวัดไฟ ทางไฟออกให้เพื่อนดูครับ กรณีนี้นะเพื่อนนะผมจะพูดยาวหน่อยในแต่ละคลิปนะครับเท่าที่เวลาในคลิปวิดีโอผมจะลงได้นะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเพื่อนจะดูคลิปวิดีโอผมยาวขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผมมีเวลา ในส่วนของ YouTube เขาให้เวลาผมเยอะขึ้นนะครับ ผมก็เลยต้องพูดรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ ที่พูดไปก็อยากจะให้เพื่อนเอาไปลองทำดูสร้าง อาชีพอะไรพวกนั้นนะครับมันก็เลยมีรายละเอียดที่ยาวกว่าการทำคลิปวิดีโอให้รู้ว่าทำได้ วัดไฟตรงนี้นะเพื่อนวัดไฟตรง C filter เขาเนี่ยนะครับตรงนี้นะ ทางฝั่งไฟออกแล้วนะครับทีนี้ ตัวนี้จะมีไฟเท่าไหร่ล่ะ ไม่น่าจะเกินสิบห้าเนาะนะครับตั้งมิเตอร์ห้าสิบโวลต์นะครับสิบห้าโวลต์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีไฟออกนะครับมีไฟออกครับเพื่อน นะครับก็แสดงว่าไฟออกแล้ว พร้อมใช้งานครับเพื่อน พร้อมใช้งานแล้วเหรอเนี่ยพร้อมใช้งานแล้ว เอาหน้าจอมาเสียบสิถอดปลั๊กก่อนนะครับหน้าจอมาเสียบดูก่อนนะครับ ไหนล่ะนี่เนาะ เนาะ เอียงๆหน่อยนึงไม่เป็นไรเนาะ อ้าวเสียบปลั๊กดูไฟหน้าจอกันหน่อยนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ สิบสี่องศา C สิบสามจุดแปด V ออกมา สิบสามจุดแปด V แบตเตอรี่ไม่มีอะไรเลย โอ้ยสิบสี่องศา C เหรอเดี๋ยวนี้ ฝนตกนะ ทีนี้เอาแบตเตอรี่มานะเพื่อนนะผมจะบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆ แบตเตอรี่ของผมเนี่ย มันอยู่ไหนล่ะแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่อยู่นี่ แบตเตอรี่ลูกนี้เนี่ยเพื่อนมันไม่เคยใช้งาน คายประจุไฟออกมาสักทีนะครับ มีแต่ชาร์จซ่อมเครื่องไหนก็เอามาชาร์จมาชาร์จอยู่นี่ ชาร์จจนเต็มไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วแหละฮะ ลองชาร์จดูครับ ฟู มันจะไม่ฟูได้ <laughs> ชาร์จอยู่นี่เอาว่ากันไป ทำงานได้แล้วนะครับเพื่อน ทีนี้ผมก็ทำความสะอาดแล้วผมก็จะประกอบเข้าไปแล้วล่ะครับ เย็นซวยๆว่าแม่นบักหอยปังไข่ ผมทำความสะอาดอะไรก็เก็บเข้าไปนี่ก็คือแนวทางการเช็คและการซ่อมนะเพื่อนนะที่ผมช่างวิเรื่องทาดำเนินการให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับในกรณีที่เพื่อนจะไปซ่อมนะครับเพื่อนครับในกรณีนี้นะครับเพื่อนครับ แล้วก็นะครับในการซ่อม ในส่วนของเจ้าเครื่องนี้นะครับเพื่อนครับ ผมก็ได้ดำเนินการเปลี่ยนมอสเฟตเป็นเบอร์ที่แอมป์สูงขึ้นนะครับเพื่อหวังไว้ว่า เพื่อที่จะให้เครื่องนี้เกิดความทนทานนะครับเพื่อนครับ ในส่วนนี้ฟิวส์ ใช้ ห้า แอมป์นะครับถ้าเกิดว่าความผิดพลาดหรือเสียหายจะได้ฟิวส์จะได้ตัดเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆ เครื่องประเภทแบบนี้นะครับราคาค่อนข้างที่จะไม่สูงมากนะครับ ถ้าซื้อตามเว็บไซต์ออนไลน์ก็ สองถึงสามร้อย บาทนะครับเพื่อนครับตามร้าน เพื่อนก็อาจจะได้ราคาที่สูงกว่าในราคาที่ขายออนไลน์ก็เนื่องจากว่าทางร้านเขาก็ เพิ่มมูลค่าทำกำไรต่อนะครับเพื่อนนะ เรียนเพื่อนนะครับจะมาทำให้เครื่องนี้มีประสิทธิภาพขึ้นแล้วก็อัพราคาขึ้นได้ในกรณีที่จะขาย ลักษณะก็คือซื้อมายังไม่ขายนะครับมาแก้ไขเปลี่ยนมอสเฟตก่อน แล้วทีนี้ก็อัพราคาเพิ่มราคาขึ้นได้แล้วก็บอกว่ารับประกันนะครับก็เป็นไปได้ก็คือการขายรับประกันนั่นเองนะครับเพื่อนครับ ก็สามารถที่ทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนครับ อย่างผมก็หวังไว้นะครับว่ามอสเฟตที่ใส่เข้าไป สิบสอง แอมป์เนี่ย แต่แต่เดิมนี่มันเป็น ห้า แอมป์นะฮะถ้าใส่ สิบสอง แอมป์เข้าไปก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำแล้วแหละครับ ไปทำไปสามเครื่องแล้วล่ะนะครับลูกค้าก็บอกว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็เลยใช้มอสเฟตตัวที่ มีค่าแอมป์มากกว่าตัวเดิมนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับผมเล่าให้เพื่อนฟังนะครับเพื่อนครับ ช่วงนี้คลิปวิดีโอมีเพื่อนๆชมมากขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อนๆชมคลิปวิดีโอผมยาวนานขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ผมมีสัดส่วนในการทำคลิปวิดีโอได้ยาวยิ่งขึ้น รายละเอียดก็อาจจะยาวยิ่งขึ้นนะครับ มากขึ้นนะครับ เพื่อนๆบางคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอผมก็อาจจะบอกว่าโอ้โหทำไมจะต้องมีรายละเอียดอะไรเยอะแยะนะครับ ผมก็อธิบายในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับว่ารายละเอียดอะไรที่มันเยอะแยะ กระจิกกระจอกเล็กๆน้อยๆไปก็ยังอธิบายอยู่นั่นก็หมายความว่า ผมพยายามส่งต่อความรู้ในส่วนของงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับ เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี เพื่อนๆของช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ ได้นำความรู้ ที่ถ่ายทอดไป เอาไปสร้างอาชีพสืบไปนะครับเพื่อนครับหวังไว้เพื่อสร้างอาชีพนะครับเพื่อนครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้ทำเป็นวิดีโอที่น่าทึ่งนะครับ วิดีโอที่น่าทึ่งก็คือจับมาปุ๊บพลิกหน้าพลิกหลังเสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะครับเป็นวิดีโอที่น่าทึ่งอันนั้นไม่ได้ทำนะครับ ผมทำเป็นวิดีโอเพื่อสร้างอาชีพนะครับเพื่อนๆครับ ตัวไหนทำยังไงแบบไหนอย่างไรนะครับ มีทั้งมุมดราม่ามุม dark เพื่อ ให้เพื่อนได้รู้หลายมุมนะครับในงานด้วยนะครับ ชาวเรื่องทาก็คงต้องจากไปนั้นเพื่อน คลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พบกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะเพื่อน เพื่อนอาจจะคอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้นะครับเพื่อนฮะ เรื่องทาจากไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะเพื่อน สวัสดีครับ ไปใส่สังวิทย์ เป๊กเราได้เราเรามันสิเบิดล่ะ กะว่าอีกจักเป๊กหนึ่งก็สิเบิดดอก คือเป๊กเราดูแท้มันเป็นความสุขที่เข้าถึงได้ <laughs>